สมัยหนึ่ง ภิกษุผู้เถระมากด้วยกัน อยู่ที่อัมพาตกะวัน ใกล้ราวป่า มัชฌิกาศ ก็สมัยนั้นแล ภิกษุเถระมากด้วยกัน กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัต นั่งประชุมสนทนากันที่โรงกลม ได้สนทนากันว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือสังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน มีพยัญชนะต่างกัน หรือว่ามีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน บรรดาภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ภิกษุผู้เถระบางพวกพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน บางพวกพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน ก็สมัยนั้นแล จิตตคฤหบดีได้ไปยังบ้านสวย ชื่อมิคะปัฏฐกะ ด้วยกิจกรณียะบางอย่าง ได้สดับข่าวว่า ภิกษุผู้เถระมากด้วยกัน กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตแล้ว นั่งประชุมกันที่โรงกลม ได้สนทนากันว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน มีพยัญชนะต่างกัน หรือมีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน บรรดาภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ภิกษุผู้เถระบางพวก พยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน บางพวกพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือสังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดีได้เข้าไปหาภิกษุเถระทั้งหลายเหล่านั้นถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามภิกษุผู้เถระทั้งหลายว่า ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ กระผมได้สดับข่าวว่า ภิกษุผู้เถระมากรูปด้วยกัน กลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตแล้ว นั่งประชุมกันที่โรงกลม ได้สนทนากันว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน มีพยัญชนะต่างกัน หรือว่ามีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน ภิกษุผู้เถระบางพวกพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือสังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน บางพวกพยากรณ์อย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือ สังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถเหมือนกัน พยัญชนะเท่านั้นต่างกัน ดังนี้หรือ ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า อย่างนั้นคฤหบดี จิตตคฤหบดีได้กล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ธรรมเหล่านี้คือสังโยชน์ก็ดี สังโยชนียธรรมก็ดี มีอรรถต่างกัน และมีพยัญชนะต่างกัน ถ้ากระนั้น กระผมจักอุปมาให้ฟัง เพราะวิญญูชนบางพวกในโลกนี้ ย่อมเข้าใจเนื้อความแห่งภาษิต แม้ด้วยข้ออุปมานั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย เปรียบเหมือนโคดำตัวหนึ่ง โคขาวตัวหนึ่ง เขาผูกด้วยเชือกเส้นเดียวกัน ผู้ใดแลพึงกล่าวอย่างนี้ว่า โคดำติดกับโคขาว โคขาวติดกับโคดำ ดังนี้ ผู้นั้นชื่อว่า กล่าวถูกละหรือ ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า ไม่ถูกคฤหบดี เพราะโคดำไม่ติดกับโคขาว แม้โคขาวก็ไม่ติดกับโคดำ เชือกที่ผูกโคทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องผูก จิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล จักษุไม่ติดกับรูป รูปไม่ติดกับจักษุ ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักษุและรูปทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องผูก หูไม่ติดกับเสียง เสียงไม่ติดกับหู ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียงทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องติด จมูกไม่ติดกับกลิ่น กลิ่นไม่ติดกับจมูก ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องติด ลิ้นไม่ติดกับรส รสไม่ติดกับลิ้น ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยลิ้นและรสทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องติด กายไม่ติดกับโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะไม่ติดกับกาย ฉันทราคะที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องติด ใจไม่ติดกับธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ไม่ติดกับใจ ฉันทราคะที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองนั้น ชื่อว่าเป็นเครื่องติด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดี การที่ปัญญาจักษุของท่าน ยังทราบในพระพุทธพจน์ลึกซึ้ง ชื่อว่าเป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้ว ปฐมอิสิทัตตสูตร สมัยหนึ่งภิกษุเถระมากรูปด้วยกันอยู่ที่อัมพาตกะวัน ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีได้เข้าไปหาภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้อาราธนาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลายขอพระเถระทั้งหลายโปรดรับบิณฑบาตอาหารของกระผมในวันพรุ่งนี้ ภิกษุผู้เถระทั้งหลายได้รับอาราธนาโดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีทราบการรับอาราธนาของภิกษุผู้เถระทั้งหลายแล้วลุกจากที่นั่ง กราบไหว้กระทำประทักษิณแล้วจากไป ครั้งนั้นแลพอล่วงราตรีนั้นไป เป็นเวลาเช้าภิกษุผู้เถระทั้งหลายนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวร พากันเข้าไปยังนิเวศของจิตตคฤหบดีแล้วนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ถวาย ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีเข้าไปหาภิกษุผู้เถระทั้งหลายไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ คำที่กล่าวกันว่า ความต่างแห่งธาตุความต่างแห่งธาตุดังนี้ ความต่างแห่งธาตุ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยเหตุเท่าไรหนอแล เมื่อจิตตคฤหบดีถามอย่างนี้แล้วพระเถระผู้เป็นประธานได้นิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สองจิตตคฤหบดีได้ถามพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ คำที่กล่าวกันว่า ความต่างแห่งธาตุความต่างแห่งธาตุดังนี้ ความต่างแห่งธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ด้วยเหตุเท่าไรหนอแล แม้ครั้งที่สอง พระเถระผู้เป็นประธานก็ได้นิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สามจิตตคฤหบดีก็ได้ถามพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ คำที่กล่าวกันว่า ความต่างแห่งธาตุความต่างแห่งธาตุดังนี้ ความต่างแห่งธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยเหตุเท่าไรหนอแล แม้ครั้งที่สามพระเถระผู้เป็นประธานก็ได้นิ่งอยู่ ก็โดยสมัยนั้นแล ท่านอิสิทัตตะ เป็นผู้บวชใหม่กว่าทุกองค์ในภิกษุสงฆ์หมู่นั้น ครั้งนั้นแลท่านอิสิทัตตะได้ขอโอกาสกับพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญกระผมขอพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นของจิตตคฤหบดี พระเถระกล่าวว่า ดูก่อนท่านอิสิทัตตะ เชิญท่านพยากรณ์ปัญหา ข้อนั้นของจิตตคฤหบดีเถิด อิสิทัตตภิกขุกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดีก็ท่านกล่าวถามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญคำที่กล่าวกันว่า ความต่างแห่งธาตุความต่างแห่งธาตุดังนี้ ความต่างแห่งธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยเหตุเท่าไรหนอแล ดังนี้หรือ จิตตคฤหบดีกล่าวว่า อย่างนั้นท่านผู้เจริญ อิสิทัตตภิกขุกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดีความต่างแห่งธาตุ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดังนี้คือ จักขุธาตุ รูปธาตุ จักขุวิญญาณธาตุ โสตธาตุ สัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุ ฆานธาตุ คันธธาตุฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาธาตุ รสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายธาตุโผฏฐัพพธาตุกายวิญญาณธาตุ มโนธาตุ ธรรมธาตุ มโนวิญญาณธาตุ ดูก่อนคฤหบดีความต่างแห่งธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยเหตุเท่านี้แล ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่านอิสิทัตตะ แล้วได้อังคาสภิกษุผู้เถระทั้งหลายให้อิ่มหนำเพียงพอ ด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตน ครั้งนั้นแล ภิกษุผู้เถระทั้งหลายฉันเสร็จแล้ว ลดมือจากบาตรแล้ว ลุกขึ้นจากอาสนะแล้วหลีกไป ครั้งนั้นแล พระเถระผู้เป็นประธานได้กล่าวกับท่านอิสิทัตตะว่า ดีแล้วท่านอิสิทัตตะ ปัญหาข้อนั้นแจ่มแจ้งแก่ท่านมิได้แจ่มแจ้งแก่เรา ดูก่อนท่านอิสิทัตตะ ต่อไป ถ้าปัญหาเช่นนี้พึงมีมาแม้โดยประการอื่นในการใด ท่านนั้นแหละพึงกล่าวตอบปัญหาเช่นนั้นในการนั้น ทุติยอิสิทัตตสูตร สมัยหนึ่ง ภิกษุผู้เถระมากรูปด้วยกัน อยู่ที่อัมพาตกะวัน ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดีได้เข้าไปหาภิกษุผู้เถระทั้งหลายถึงที่อยู่ ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้อาราธนาว่า ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ ขอพระเถระทั้งหลายโปรดรับภัตตาหารของกระผมในวันพรุ่งนี้ ภิกษุผู้เถระทั้งหลายรับอาราธนาโดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดีทราบการรับอาราธนาของภิกษุผู้เถระทั้งหลายแล้ว ลุกจากอาสนะ ไหว้กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้งนั้นแล พอล่วงราตรีนั้นไปเป็นเวลาเช้า ภิกษุผู้เถระทั้งหลายนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวร พากันเข้าไปยังนิเวศของจิตตคฤหบดี แล้วนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ถวาย ครั้งนั้นแหลจิตตคฤหบดีเข้าไปหาภิกษุผู้เถระทั้งหลายไหว้แล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ ทิฏฐิหลายอย่างย่อมเกิดขึ้นในโลกดังนี้ว่า โลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้างโลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่นสรีระก็เป็นอื่นบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมไม่เป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มี ย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้บ้าง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่ออะไรมีทิฏฐิเหล่านี้จึงมี เมื่ออะไรไม่มีทิฏฐิเหล่านี้จึงไม่มี เมื่อจิตตคฤหบดีได้ถามอย่างนี้แล้ว พระเถระผู้เป็นประธานได้นิ่งอยู่ แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม จิตตคฤหบดีได้ถามพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ ทิฏฐิหลายอย่างย่อมเกิดขึ้นในโลกดังนี้ว่า โลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้าง โลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่นสรีระก็เป็นอื่นบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมไม่เป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มี ย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้บ้าง แม้ครั้งที่สามพระเถระผู้เป็นประธานก็ได้นิ่งอยู่ ก็สมัยนั้นแล ท่านพระอิสิทัตตะเป็นผู้ใหม่กว่าทุกองค์ในภิกษุสงฆ์หมู่นั้น ครั้งนั้นแล ท่านพระอิสิทัตตะได้ขอโอกาสกับพระเถระผู้เป็นประธานว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ กระผมขอพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นของจิตตคฤหบดี พระเถระกล่าวว่า ดูก่อนท่านอิสิทัตตะ ท่านจงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นของจิตตคฤหบดีเถิด ท่านอิสิทัตตะได้ถามว่า ดูก่อนคฤหบดี ก็ท่านถามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระเถระผู้เจริญ ทิฏฐิหลายอย่างย่อมเกิดขึ้นในโลกดังนี้ว่า โลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้าง โลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่นสรีระก็เป็นอื่นบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเกิดอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มี ย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้บ้าง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่ออะไรมีทิฏฐิเหล่านี้จึงมี เมื่ออะไรไม่มีทิฏฐิเหล่านี้จึงไม่มี ดังนี้หรือ จิตตคฤหบดีกล่าวว่า อย่างนั้นท่านผู้เจริญ ท่านอิสิทัตตะกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดี ทิฏฐิหลายอย่าง ย่อมเกิดขึ้นในโลกดังนี้ว่า โลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้าง โลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นบ้าง ชีพเป็นอื่นสรีระก็เป็นอื่นบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมไม่เป็นอีกบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็มี ย่อมไม่เป็นอีกก็มีบ้าง สัตว์ตายแล้วย่อมเป็นอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้บ้าง ดูก่อนคฤหบดีเมื่อสักยทิฏฐิมีทิฏฐิเหล่านี้ก็มี เมื่อสักยทิฏฐิไม่มีทิฏฐิเหล่านี้ก็ไม่มี ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็สักยทิฏฐิย่อมเกิดมีได้อย่างไร ท่านอิสิทัตตะกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดีปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษไม่ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง เห็นตนมีรูปหนึ่ง เห็นรูปในตนหนึ่ง เห็นตนในรูปหนึ่ง เห็นเวทนาโดยความเป็นตนหนึ่ง เห็นตนมีเวทนาหนึ่ง เห็นเวทนาในตนหนึ่ง เห็นตนในเวทนาหนึ่ง เห็นสัญญาโดยความเป็นตนหนึ่ง เห็นตนมีสัญญาหนึ่ง เห็นสัญญาในตนหนึ่ง เห็นตนในสัญญาหนึ่ง เห็นสังขารโดยความเป็นตนหนึ่ง เห็นตนมีสังขารหนึ่ง เห็นสังขารในตนหนึ่ง เห็นตนในสังขารหนึ่ง เห็นวิญญาณโดยความเป็นตนหนึ่ง เห็นตนมีวิญญาณหนึ่ง เห็นวิญญาณในตนหนึ่ง เห็นตนในวิญญาณหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดี สักยทิฏฐิ ย่อมเกิดมีได้อย่างนี้แล จิตตคฤหบดีถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็สักยทิฏฐิ ย่อมไม่เกิดมีได้อย่างไร ท่านอิสิทัตตะตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับแล้วได้เห็นพระอริยเจ้าฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมไม่เห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง ไม่เห็นตนมีรูปหนึ่ง ไม่เห็นรูปในตนหนึ่ง ไม่เห็นตนในรูปหนึ่ง ไม่เห็นเวทนาโดยความเป็นตนหนึ่ง ไม่เห็นตนมีเวทนาหนึ่ง ไม่เห็นเวทนาในตนหนึ่ง ไม่เห็นตนในเวทนาหนึ่ง ไม่เห็นสัญญาโดยความเป็นตนหนึ่ง ไม่เห็นตนมีสัญญาหนึ่ง ไม่เห็นสัญญาในตนหนึ่ง ไม่เห็นตนในสัญญาหนึ่ง ไม่เห็นสังขารโดยความเป็นตนหนึ่ง ไม่เห็นตนมีสังขารหนึ่ง ไม่เห็นสังขารในตนหนึ่ง ไม่เห็นตนในสังขารหนึ่ง ไม่เห็นวิญญาณโดยความเป็นตนหนึ่ง ไม่เห็นตนมีวิญญาณหนึ่ง ไม่เห็นวิญญาณในตนหนึ่ง ไม่เห็นตนในวิญญาณหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดี สักยทิฏฐิย่อมไม่เกิดมีได้ อย่างนี้แล ท่านจิตตคฤหบดีถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระคุณเจ้าอิสิทัตตะมาจากไหน ท่านอิสิทัตตะตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี อาตมาภาพมาจากอวันตีชนบท ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กุลบุตรมีนามว่าอิสิทัตตะในอวันตีชนบทเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นกันของข้าพเจ้าได้ออกบรรพชามีอยู่พระคุณเจ้าได้เห็นท่านหรือไม่ ท่านอิสิทัตตะตอบว่า ได้เห็นคฤหบดี จิตตคฤหบดีถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เดี๋ยวนี้ ท่านผู้มีอายุรูปนั้นอยู่ที่ไหนหนอ เมื่อจิตตคฤหบดีได้ถามอย่างนี้ ท่านอิสิทัตตะได้นิ่งอยู่ จิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านอิสิทัตตะของข้าพเจ้าคือพระคุณเจ้าหรือ ท่านอิสิทัตตะตอบว่า ใช่ละคฤหบดี ท่านจิตตคฤหบดีกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอให้พระคุณเจ้าอิสิทัตตะจงชอบใจ อัมพาตกะวันอันเป็นที่น่ารื่นรมใกล้ราวป่ามัชฌิกานี้เถิด ข้าพเจ้าจักบำรุงด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ท่านอิสิทัตตะกล่าวว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านกล่าวดีแล้ว ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดี ชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของพระอิสิทัตตะแล้ว ได้อังคาสภิกษุผู้เถระทั้งหลายให้อิ่มสำราญด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีตด้วยมือของตน ครั้งนั้นแล ภิกษุผู้เถระทั้งหลายฉันเสร็จแล้วลดมือจากบาตรลุกขึ้นจากอาสนะกลับไป ลำดับนั้นแล พระเถระผู้เป็นประธานได้ให้โอกาสท่านพระอิสิทัตตะว่า ดีแล้ว ท่านอิสิทัตตะ ปัญหาข้อนั้นแจ่มแจ้งแก่ท่าน มิได้แจ่มแจ้งแก่ผม ต่อไปถ้าปัญหาเช่นนี้พึงมีมา แม้โดยประการอื่นในการใด ท่านนั้นแหละพึงกล่าวตอบปัญหาเช่นนั้นในการนั้น ครั้งนั้นแล ท่านอิสิทัตตะได้เก็บเสนาสนะ ถือเอาบาตรและจีวร เดินทางออกจากราวป่า ไม่ได้กลับมาอีก เหมือนกับภิกษุรูปอื่นที่ได้ออกเดินทางจากไป